ให้พี่ต้าเนี่ยจัดการค่าอาหารฝาก subscribe ช่องกูด้วย ค่อยๆเฉลยเขาว่าพี่ก๊อฟกลับบ้านแล้วครับ
อ่ะ
กอฟฟูไปไหน
กลับไปแล้ว
จริงไหมเนี่ย
เออ
สมชื่อรายการเลยสัตว์กอฟฟูไปไหน
เขาฝากมาบอกว่าค่าอาหารน่ะพี่ต้อมกับพี่ตาคุยกันเลย
อ้าวไอสัตว์กูไม่มีตังค์ด้วย
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไปแล้วตะกี้นั่งแท็กซี่มาดูฟุตไหม
แม่งทำกูจุกยิ่งกว่าแดกเบอร์เกอร์อีก
จริงเหรอเนี่ย แสบจริงๆ เหี้ยแล้วกูแดกยับเลยกูคิดว่าแม่งจะเลี้ยง
ก็ใช่ไงก็รายการมัน
เออ
มันก็ต้องเลี้ยงเรา
ไอยพี่เดี๋ยวพี่เขาฝากมาบอกเลยบอกว่าให้ฝากช่อง FOOGOODOO CHANNEL นะกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โอ้ยังมีหน้าให้พวกกูฝากช่องให้อีก นอกจากฝากกูจ่ายค่าอาหารแล้วให้กูฝากช่องด้วย
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย
กูเริ่มสงสัยแล้ว
ว่า
ไม่เจอไอ้เฮียเนี่ย ปีหนึ่ง
อ่ามันทำอาชีพอะไรวะ
มันเป็นมิจฉาชีพเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่แม่งอาจจะเป็นวิชาชีพ